ถ้าคุณจะต้องเลือกสินเชื่อสักตัวหนึ่ง แล้วคุณจะต้องเลือกระหว่างสินเชื่อเงินสดรับเงินก้อน กับสินเชื่อหมุนเวียน คุณจะต้องคิดนานแค่ไหน คำตอบของคนส่วนใหญ่เลือกรับสินเชื่อเงินสด เพราะว่ามันได้เงินก้อนและรับเงินโอนเข้าบัญชีทันที คำตอบของคุณล่ะ เหมือนกันกับคนส่วนใหญ่หรือเปล่า นึกถึงเงินนะครับ นึกถึง tanoilanyai channel นะครับ คลิปนี้จะพูดถึงสินเชื่อหมุนเวียน หรือบัตรกดเงิน ใครที่ไม่ชอบสินเชื่อแนวนี้ไม่ต้องเสียเวลาดูคลิปจนจบก็ได้ ข่าวสารทางเลือกลองกู้ได้อย่างดีก็แค่เสียเวลา ก่อนอื่นคุณต้องรู้ก่อนว่าบัตรกดเงินสดคืออะไร มันก็คือหนึ่งในรูปแบบของสินเชื่อทางด้านการเงิน ที่นิยมใช้งานกันอยู่สองแบบ คือใช้กดเงินสด แล้วก็ซื้อสินค้าเงินผ่อน เป็นสินเชื่อที่ไม่มีหลักประกันทำให้มีอัตราดอกเบี้ยค่อนข้างสูงถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไป สูงกว่าสินเชื่อประเภทอื่นๆเสียอีก บัตรกดเงินสดมีประโยชน์มีข้อดี สามารถจะหยิบใช้ยามฉุกเฉินได้ จะใช้เงินก้อนใหญ่ใช้เงินก้อนเล็กก็กดเงินสดออกมาใช้ได้ทุกที่ทุกเวลาทันที พอชำระคืนแล้ววงเงินในบัตรก็กลับคืนมาทันทีเช่นกัน และอีกหนึ่งข้อดีก็คือผ่อนสินค้าแบบดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ผ่อนยาวนานกว่าบัตรเครดิต จ่ายคืนขั้นต่ำ สามถึงห้าเปอร์เซ็นต์ สบายดีมากๆ ฉะนั้นเดี๋ยวจะชี้เป้าให้สามบัตรกดเงินสดด้วยละกัน ที่สมัครได้ทุกอาชีพ แล้วก็ไม่ใช้คนค้ำด้วย จัดมาที่ตัวนี้เลยก่อนเพื่อน ยู โอ บี Cash Plus กดเงินสดได้ที่ตู้ เอ ที เอ็ม ที่มีสัญลักษณ์ Plus วงเงินสูงสุด หนึ่งล้านบาท อย่าลืมนะว่าการอนุมัติเนี่ยเป็นไปตามเกณฑ์รายได้ที่ไม่เกิน ห้า เท่า ลองคำนวณตามสูตรที่เคยบอก ถ้าคุณอยากจะได้ หนึ่งล้านบาท คุณจะต้องมีเงินเดือนเท่าไหร่ คุณคิดดู ตัวนี้จ่ายคืนขั้นต่ำ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ รับคนที่มีอายุ ยี่สิบถึงหกสิบ ปี ถ้าคุณเป็นพนักงานประจำ ควรจะมีรายได้ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท อายุงาน สี่ เดือนต้องผ่านการทดลองงานด้วย ส่วนเจ้าของกิจการขอให้มีรายได้ สองหมื่น บาท แล้วก็ดำเนินกิจการมามากแล้วกว่า สาม ปี เอกสารก็ทั่วๆไปจัดให้แน่นเลยนะ เพื่อเพิ่มโอกาสได้เยอะ ตัวถัดมา City Ready Credit วงเงินสูงสุดก็ หนึ่งล้านบาท กดเงินสดได้ผ่อนได้ถึง สี่สิบแปด เดือน ถ้าคุณผ่อนสินค้าก็จะคิดดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นาน สี่สิบ เดือน หรือถ้าอยากจะเสียดอกเนี่ยก็อยู่ที่ ศูนย์จุดเจ็ดสี่เปอร์เซ็นต์ ต่อเดือน นานถึง สี่สิบแปด เดือนด้วยกัน ขอคนที่มีอายุ ยี่สิบ ปีขึ้นไป รายได้ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ก็รับทั้งคนที่ทำงานประจำเจ้าของกิจการ หลักเกณฑ์การพิจารณาเหมือนกับตัวแรก และอีกตัวหนึ่ง ที ที บี Flash จะกดเงินสดจะผ่อนสินค้า คุณก็เลือกได้สองแบบ หนึ่ง ชำระคืนเต็มจำนวนหรือจ่ายขั้นต่ำ สามเปอร์เซ็นต์ และ สอง จ่ายแบบรายงวด หกสิบ งวด ไม่ว่าคุณจะเลือกแบบที่หนึ่งหรือแบบที่สอง คุณจะต้องชำระคืนไม่เกินวันที่กำหนดตามใบแจ้งหนี้ ขอคนมีอายุ ยี่สิบถึงหกสิบ ปี ถ้าเป็นพนักงานประจำก็ควรจะมีรายได้ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ผ่านการทดลองงานแล้วด้วย หรือเจ้าของกิจการรายได้ก็ สามหมื่น บาท ดำเนินการกิจการมาแล้วอย่างน้อย สอง ปี อย่าลืมจัดเอกสารให้แน่น จะสมัครขอสินเชื่ออะไรก็ควรจะศึกษาหาข้อมูลเพิ่มเติมให้เข้าใจ ก่อนการสมัครทุกครั้งด้วย ขอให้ทุกคนโชคดีมีเงินใช้ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ